ติดยังวะติดแล้วนะคือผมเหงาคือมันว่างแบบว่างจริงมันก็เลยแบบน่ะสักนิดผมก็จำไม่ได้ว่าเราไปเคยสัญญาในช้อปปี้ไว้ไหมเคยแหละเนาะก็ใช่ไหม หรือว่าอยู่ๆอ,อยากจะมาเองวะสวัสดีจ้าไม่ต้องนอนทุกคนบอกเลยไม่ต้องนอนห้าทุ่มใครก็นอนกันผดึงคนมาไล่ด้วยดิวะ ก็ไม่มีคอนเทนต์นะไม่รู้จะพูดเลยเหมือนกันหรือว่าไปแล้วดีกว่ามาไปแล้วด <c oughs> ีกว่ากูเมา่งทำอะไรวะ <c oughs> เออไม่ไม่แต่ถ้าพูดตรงๆก็มีความคิดถึงทุกคนบ้างอยู่คนเดียวมันก็เหงา มาแบบงงงงจริงเพามันดีเลย์มากเลยอะซ่งวะ่ะกินข้าวกันยังครับกินแล้วแหละสี่ทุ่มห้าทุ่มกูถามทำไม ไวเออว่ะดองแชทแล้วด,ดนไว้ดีกว่าไว้ลืมตอบลืมตอบโทษทีซอรีซอร่ซอรีบรอร่บรอเนื้อเรามาหาคนไลฟ์ด้วยดีกว่าเราจะสุ่ม Okay. ไ,ไ,มไม่เอาดีกว่าจับไม่นอนกันวนะ่าคนดูเยอะไปอะ่ะผมว่ามันมันเกินไปมันเยอะไปหน่อยมันเขินละมันไม่ต้องละมันมันเขินละพูดเลยทุกคนมาเรามาหาอะไรคุยเล่นกันดีกว่า บ้านเหรอยัอองต้องรีวิวอีกอ่ะรอรู้อยู่แก่ใจนะไม่พูดดีกว่าไม่ทำไมในเมนมันดูไปคนละทางวะมันมันดีเลยหรือเปล่านยทุกคนมันเกิดอะไรขึ้น ไปกันใหญ่ละมั่วไปหมดละทุกคนดูเยอะไปอะ่ะทุกคนเรามามีคอนเซปต์คอนเซปต์เรื่องผีวันนี้แบบวันนี้ก็ หนึ่งวันนี้ก็หนึ่งฉากเพื่อนผมแซวทุกคนผมโดนเพื่อนแซลคือไปชิวเพื่อคอกับเพื่อนไปแล้วก็บอกเพื่อนว่าแบบเออเพื่อนสำหรับวันนี้กูว่ากูกูไปแล้วไว้ไว้เราค่อยคุยกันใหม่ดูแะแล้วแล้วเพื่อนเพื่อนก็เข้ามาแซลว่ามึงงงไหมเออไปมึงกูก็งงเหมือนกันเลย ไม่คือแต่ตอนแรกว่าเราจะมาไลฟ์ก่อนแต่แบบว่าติดปัญหาต้องคุยกับเพื่อนนิดนึงอะไรเงี้ยโดนเซล เปเรื่องไหนหรอปวกบา,บานปะไลฟ์ใน i ไอจีมันต้องพูดล่วงหน้า,นะาเนาะ,ะพูดไปเลยอ่ะมีอะไรก็พูดพูดไปเลยพูดไปเรื่อยๆอยู่บ้านค่ะนี่อยู่บ้านเนาะมันไม่มีใครอยู่ที่นี่ทั้งนั้น ออืมอืมดีเลยวนาทีทุกคนไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเรามาหาคอนเทนต์หนึ่งเรื่องหนึ่งวะไม่เอาเรื่องผีแล้วมันมันมันไม่น่ากลัวมันแค่มันแค่เข้าออฟฟิศเก่าไปปุ๊บได้ินเสียงปิดประตูข้างบนเออแค่แคนั้นแหละแล้วก็เลยหันไปถามลิชาว่ามีใครอยู่ข้างบนวะมันก็หันมาบอกว่ามึงอีกแล้วเหรอเหมือนวันนั้นที่กูได้ยินกันนะโดนเลยอะไรเงี้ย ซึ่งเออมก็เดิมๆอ่ะลูบเดิมๆหลอกก็หลอกใหม่ๆมึงห,หลอกปิดประตูอะไรเงี้ยซ้ำคอนเทนต์มันซ้ำฝากไปบอกผีด้วยคอนเทนต์มันซ้ำาย้ยแบบหยอกๆปปิดประตูมันซ้ำเออ เปิดประตูกกแบบชัดมากเลยจรแบบชัดแบบชัดชัดโคตรชัดแบบแอบติ่งนะสามเกิน คอนเทนต์แกล้งบิ๊กบูมอหรได้เ่ยโทรไปหาแม่งเลยจะรับกูปาว่า BJS ส่งหานดลด้วยแล้วกันนะเฮ้ยเฮ้ยอะไรครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย อะไรนะผีบ้านนะครับผีหลังบ้านวะไรบ้านนี้มึงจะปลามาแล้วแหละใช่หรอเออคอนเทนต์เนี้เนี่ยบ้านเนี้ยตอนคอนเทนต์นี้คือซ้ำมากนี่กูเดินกูเดินเข้าไปแล้วกูก็ดูดูของอยู่แล้วก็แบบเอ๊ะตึงกูเลยหาไปถามนิชาว่าเออมีใครอยู่ข้างบนหรอซึ่งในใจกูคิดว่ามันคงไม่มีแล้วมันก็บอกว่าแบบเออมันเคยได้ยินแบบนี้มาแล้วซึ่งมึงเคยไหมไม่ แต่ว่าอยู่ในเหตุการณ์ตอนที่พี่บอลบอกก็คือวันนั้นพี่บอบลเป่าของบ้านหลังนั้นเหมือนกันแล้วพี่บอลก็บอกอย่างเงี้ยแหละได้ยินเสียงปิดประตูเนี่ยไอ้แซมซ้ําประตูเดิมเดิมพี่อยากเจอแบบไหนเดีว <c oughs> อ่ะ <c oughs> อ่ากูต้องเดินนะอยู่่ทำไรเนี่ยอยู่บนเหรอใช่ครับชั้นสามเฮ้ยทำไรอยู่ทำไรข้างบนเนี่ยเอาไม่ชั้นสามนี้ที่ประจำผมเนี่ยบ้านหลังเนี่ย เนาไปเอาลูกพี่พมาคุยดิห้อไหนอ่ะห้องห้องไหนว่างเอาลูกพี่มาดิเดี๋ยวผมพัดพาไปเลยเออเอาให้แบบมันไม่ทันได้ตั้งตัว เอาอะไรนะพี่ชายผมอยากคุยด้วยพี่พี่ชายผมเป็น FCP อ่ะพี่ชายผมอยากคุยด้วยมึงเนี่ยนะเฮ้ยเฮ้ยแซม bro เข้าอยากอะพอแล้วก็ไม่มาเล่นเนี่ยปูเลยนะเดี๋ยวเฮ้ยจู่ๆเกมอะไรเบาๆพูดเบาๆเดี๋ยวไปหาพี่คนหนึ่ง พี่คนหนึ่งไม่อยู่ไมใช่เหรออ๋ออ๋อโอเคต้นเรื่องสวัสดีครับผมเป็นแฟนคลับพี่อยู่มานานนะครับติดตามตั้งแต่โอ้ยนานเลยนานจริงมาถึงแล้วมึงคุยกูนานละเมื่อไหร่จะกดกดออกตายแล้วพี่สวัสดีครับเฮ้ยทุกคน เออมันก็ไม่มีอะไรลราพอแบบทำไรต่อดีวะแล้วมันก็ดีเลยอ่ะคือเมื่อกี้ไม่มีคนที่อยู่ในจังหวัดเดียวกันมันก็ดูจะคุยกันง่ายรู้เรื่องอะไผมว่าผมควรไปแล้วเดี๋ยววันนี้ผมควรบ่นอะไรดีวะวันนี้ไม่ได้เจออะไรพิเศษก็เลยนึกเลยไม่ออกเลย อ๋อเออมีมีม e ไลฟ์ EFM ไงหน้าคตนหน้าค่หมองค้ำอ่ะแบบแสงเข้าไม่ถึงเนี่ยก็คือแบบหูไม่ได้เลยแบบไม่ได้แบบบอดได้เลยแล้วก็เข้าไลฟ์ไม่ทันสง่งไปหายปัดเลยสง่งไปหายปัด ปัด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 เซนสิบที <มา S 1> ่นเจนนิวรี่ลาปอวะมาเรืยแล้วมาเรื่องคุยกีกแล้วเอาแล้วไม่แกลอะไรคุยใช่ไหมเพื่อนี้ผมผมได้รับเกียร์ ผมได้รับเกียรติจากเซเรมพลดังนะครับวันนี้จะไปแกล้งนายกูใช่ไหมเพื่อนรู้ใช่แกล้งมั้ยโอเควันนี้ทำอะไรอยู่นะนไปแล้วดอกหนึ่งนะมีความเหงาก็เลยถามว่าทำอะไรอยู่อ่ะทำอะไรอยู่อ่ะดูตูนไหนวะนี่ดูตูนกับเล่นเกมอ๋ออยู่ไหนเนี่ยอยู่บ้านใช้เน็ตอะไรเนี่ยใช้เน็ตที่ไหนเนี่ยไม่พูดดีกว่า เอาเป็นว่ากระตุกแล้วกันเราไม่รู้วเจ้าไหนอาจจะมีปัญหาได้ในอนาคตแต่เอาเป็นว่ากือาจจะกระตุกนี่ไว f ฟไม่ดีนี่แล้วอ่ะเนาะแชร์กันไลน์วะแชร์กันหลน์เพื่อนเขาใจได้เออพ่อแม่ดึงเน็ตกันมันเลยนี่ะเรื่องปกติแต่ก็อย่างนี้แหละใช่ครับทำใจเหงาแหละเหงาจริงพูจะนอนมันก็แบบมันตั้งใจนอนกันไปมันก็นอนไม่ได้มันมันก็มันก็เออ ไลฟ์แล้วกันเฮ้ยเข้าใจได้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 อยู่นอยู่ไหนนะอยู่บ้านเนี่ยเดี๋ยวอีกสองวันไปบริษัทอะไรปะอีกสองวันนะไปบริษัทบริษัทอะไรวะฮะไม่ก็ไปนอนนู่นไงไปนนอนออฟฟิศกูก็ลืมก็แบบไปบริษัทตัวเองเฮ้ยมึงไคร่โตดิไม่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 ก็มีความไปบริษัทอ๋อออฟฟิศโอเคโอเค ไม่เจอจังดุมอืมเอ้ไม่เจอกันไม่เจอแล้วพูดแล้วง่แหละไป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 ,ไปมึงอะมึงอะมึงอะต้องกดวางเออว่ะใช่ใช่ตุ๊กูโทกตุ๊กตุทุกคนห่มไปคุยกับใครต่อดีไหม <c oughs> อีกอะโตหาเขาแล้วก็ไล่ผม <c oughs> ไปดีกว่าไปแล้วหมดคอนเทนต์แล้วหงดดจริงเพราะว่าวันนี้ไม่มีอะไรโดดเด่นที่ต้องเล่ามีแค่คอนเทนต์ปิดประตูซ้ำมามันน่าเบื่อเออแค่นั้นแหละไปแล้วบ๊ายบาย